เชียงใหม่ตามไปกิน วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเอเคอร์หมูกระทะ หมูกระทะบุฟเฟ่ต์จัดเต็ม 229 บาท จัดเต็มสุดๆ ทั้งหมูเนื้อแล้วก็ทะเล อัดมาแน่นๆ กุ้งเน้นๆ เติมไม่อั้น ในส่วนของหอยก็มีหลายชนิดมาก ใครชอบแบบไหนก็ตักกันเองเลย แล้วก็นี่เซอร์ไพรส์สุดๆ หอยนางรมกระปุกหยิบเท่าไหร่ได้เลย แต่ขอทานให้หมดนะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน ปูดองซีอิ๊วที่ร้านเขาก็มีด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน หมึกที่ร้านเขาก็ตัวใหญ่มาก 229 บาทได้ทะเลทั้งหมดนี้คุ้มมาก ในส่วนอื่นๆ หมูเนื้อชิ้นใหญ่ก็มาเสิร์ฟกันจุกๆ แน่นๆ กันเลย ทางร้านใช้วัตถุดิบดีมาก เมื่อเทียบกับราคาถือว่าถูกมาก และที่ร้านเขาไม่ได้มีอาหารเยอะแค่ลายบุฟเฟ่ต์เท่านั้นนะ แต่ของทานเล่นเขาก็มีเยอะด้วย มีทั้งของทอด เฟรนช์ฟราย สปาเกตตี้ พิซซ่า ขนมจีบ ซาลาเปา แล้วก็มีไก่ทอดด้วย ทั้งนี้ทางร้านเขามีบริการพิเศษอื่นๆ นั่นก็คือเพิ่มเตาหมูกระทะ 50 บาท เติมถ่านได้ไม่อั้น และสำหรับเตาย่างเพิ่ม 100 บาท เติมถ่านได้ไม่อั้นเช่นกัน แต่ถ้าใครไม่อยากเพิ่มเตา ทางร้านก็มีบริการเตาย่างไว้ให้สำหรับลูกค้าทุกคนเลย เอเคอร์หมูกระทะ ร้านลับๆ ในซอยเวียงบัวสันติธรรม ที่บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ มีพร้อมทั้งเตาหมูกระทะ แล้วก็มีเตาย่างส่วนตัวไว้ให้บริการ นอกจากนั้นเราอยากบอกทุกคนว่ารสชาติน้ำจิ้มของทางร้านก็อร่อยมีเอกลักษณ์ไม่แพ้ที่อื่นๆ เลย ภายในร้านแบ่งเป็น 2 โซนทั้ง indoor และ outdoor นั่งสบาย โต๊ะไม่เบียดกัน รายอาหารของที่นี่จัดวางเป็นระเบียบและสะอาดมาก อาหารดี บรรยากาศดี มีดนตรีฟังในร้านสบายๆ ที่จอดรถกว้างขวาง สามารถจอดได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม เอเคอร์หมูกระทะสันติธรรม ตามไปกันนะ ถ้าเชียงใหม่ ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ